วันนี้ขึ้นหอคอยเลยเหรอ อากาศร้อน เปิดพัดลมให้เลยวันนี้ เปิดพัดลมเสร็จกระโดดขึ้นหอคอยเลยเหรอ ร้อนไหม มองไม่เห็นหน้าเลยโกปิ ทำไมหน้าโกปิมืดมืด มืดจังเลย วันนี้อากาศร้อนมากเลยต้องเปิดพัดลมให้ กลัวช็อก ร้อนมากๆแล้วช็อก เพราะว่าแมวพวกนี้มันไม่ชอบอากาศร้อน เปิดพัดลมให้กระโดดขึ้นไปอยู่บนหอคอยเลย ร้อนมาก กลางคืนก็เปิดแอร์เช้ามาต้องเปิดพัดลมให้อยู่กับพัดลม ร้อนมากไหมเย็นไหม ดีกว่าไม่เปิดนะ ต้องเปิดจ้อไว้อย่างนี้ เอาพัดลมจ่อไว้เลย บางทีเปิดให้ตรงนี้แล้วไปนอนฝั่งนู้น พอเอาพัดลมไปฝั่งนู้นก็มานอนฝั่งนี้ วันนี้จะเปิดไปตรงนี้แหละ ให้หนูอยู่ตรงนี้นะ ไม่ต้องอยู่ไกลพัดลมนะมันร้อนมาก